สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองที่วิ่งตั้งแต่ช่วง เช้าขึ้นมาเนี่ยจนตอนนี้นี่2โมงกว่าแล้วนะครับ ยังจะขึ้นต่อได้ไหมนะครับ เมื่อกี้มีช่วงเที่ยงๆเนี่ยมีการพักตัวลงมา นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลึกนัก แล้วก็เริ่มจะมีการขยับขึ้นอีกแล้ว มาดูปัจจัยที่มีผลกระทบนะครับ นิดนึง คืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของก็ขออนุญาตพูดไปแบบเร็วนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ Core PCE Price Index นะครับ ตัวนี้ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.4% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นที่ 0.6% ครับ คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองครับ แล้วก็ช่วงทุ่มครึ่งจะมีตัวเลขอยู่หลายตัวเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Trade Balance ก็ดีนะครับ หรือ Personal Income Personal Spending หรือว่า Prelim Wholesale เนี่ย Inventory เนี่ย ตัวเนี้ยทั้งหมดนี้คาดการส่งผลบวกต่อทองทั้งหมดเลย และมีตัวเลขทีหนึ่งตอนเวลา 2 ทุ่ม 45 นะครับ คือ Chicago PMI เนี่ย ตัวเนี้ยก็คาดการบวกทองเช่นกัน ในส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Sentiment นะครับ Consumer Sentiment หรือตัวความเชื่อมั่นตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 82.8 คาดการณ์ว่าจะออกมาเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นระดับ 83.1 อย่างนี้ก็คาดการส่งผลลบต่อทองครับคราวนี้ก็ไปต่อเลยนะ กองทุน SPDR เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ เท่าเดิมไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย คงทองที่ระดับ 1,044.08 ตันนะครับ เนี่ยเป็นราคาเมื่อเช้านะครับ 1,896.2 เหรียญนะครับทรงตัวทรงแถวๆนี้เมื่อเช้า ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศเมื่อคืนที่มีผลนะครับ ก็ในส่วนของตอนทุ่มครึ่งเนี่ย ตัวนี้พวกนี้ออกไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Prelim GDP ตัวนี้ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 6.4% ใช่ไหมครับ คาดการณ์ว่าจะออกมา เพิ่มขึ้นที่ 6.5% แต่ออกมาจริงเนี่ย 6.4% เท่าเดิมนะครับ ตัวเลขเนี่ย น้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์ก็เลยส่งผลบวกต่อทองเมื่อคืนนะครับ ในส่วนของ Job Rate หรือ Unemployment Claim เนี่ย ที่ก็พูดอันนี้ให้ละเอียดนิดนึงเนี่ย เพื่อ ส่วนใหญ่วันพฤหัสอ่ะเขาสำคัญแล้วมันจะเกิดขึ้นบ่อย พี่ๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องการประกาศตัวเลขพวกนี้ไปด้วย ซึ่งมีผลนะครับ เวลาที่ เขาประกาศเนี่ย ราคามันมักจะผันผวนตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ว่าแต่ละตัวมีผลยังไงบ้าง ก็จะพูดแบบ รวบๆให้พี่นิดนึงนะครับ Job Rate หรือ Unemployment Claim เนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 444,000 รายนะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ 427,000 รายเนี่ยแต่ออกมาจริงเนี่ย คือผู้ขอรับสวัสดิการหรือคนตกงานเนี่ย ออกมาน้อยลง แสดงว่าเศรษฐกิจดีขึ้นถูกไหม ถ้าดีขึ้นก็ลบต่อทองครับ Core Durable Good Order นะครับ หรือ Durable Good Order เนี่ย คือยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ถ้าเป็น Core Durable Good Order เนี่ย คือจะไม่รวมอาหารและพวกพลังงาน เพราะมันจะทำให้ค่าความผันผวนมันเพิ่ม ตัวเนี้ย เขาถึงใส่แยกกันนะ อันนี้ ไม่มีนะครับ เนี่ย อันนี้มี อันนี้ไม่มี เอาตัวไม่มีก่อน ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 1.9% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.8% แต่ว่าออกมาจริงเนี่ยมากกว่าที่คาดการณ์ก็เป็นลบ ส่วน Durable Good Order เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.8% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาคงที่ แต่ออกมาจริงดันติดลบ 1.3% อันนี้ก็บวกเลยนะครับ ในส่วนของ Prelim GDP Price Index เนี่ย ตัวดัชนี GDP ตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 4.1% คาดการณ์ว่าจะเท่าเดิมใช่ไหมแต่ออกมาเพิ่มขึ้นที่ 4.3% แสดงว่ามันดีขึ้นไง ดีขึ้นก็ลบทอง ในส่วนของ pending home sale หรือสัญญาบ้านตัวนี้ 1.7% เนี่ย คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับที่ 0.6% แต่ว่าออกมาระดับติดลบ 4.4% เนี่ย เรียบร้อยเลย บวกทองวิ่งขึ้นเมื่อคืน นี่คือการประกาศตัวเลขของเมื่อคืนนะครับ ส่วนข่าว ซึ่งผมเรียนเลยว่าไม่มีที่ไหนไม่ดังจากข่าวนี้ เพราะข่าวนี้เนี่ยวันนี้พูดถึงแทบทุกที่ นั่นคือในส่วนของประธานาธิบดีคุณโจไบเดนนะครับ เขาจะเปิดเผยงบประมาณรายจ่ายปี 2022 นะครับ ปีหน้านะครับ ในวงเงิน 6 ล้านล้านเหรียญนะ ในวันศุกร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ใหญ่มากระดับแบบพูดไงดีอะตั้งแต่เกิดสงครามโลกมาครับ ทั้งครั้งที่หนึ่งอะไรพวกเนี้ย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย ก็ไม่เคยมีใหญ่ขนาดนี้ ก็หมายความว่ารัฐบาลเนี่ย จะสามารถหาเงินได้อยู่สองอย่างสองทางพูดผิด ทางแรกคือในเรื่องของพันธบัตร ก็ระดมเงินอ่ะหุ้นกู้พวกนี้ผ่านพันธบัตรสหรัฐนะครับสองเก็บภาษีเพิ่ม ภาษีรายได้เพิ่ม เพราะว่าในยุคของ president คนเก่านะครับ เขาก็ทำการปรับลดภาษีให้คนรวยถูกไหมครับ ครั้งนี้มาเพิ่มนะครับ จบแล้ว ข่าวมีเท่านี้นะครับ ตัวแปรไม่ได้มีแค่นี้ แต่ตัวแปรมันจะมีเพิ่มอันนี้ก็ให้ดูในเรื่องของหุ้นนะครับ หุ้นก็ไม่ได้บวกมากนะครับ แต่ว่าทองก็ยังขึ้นอยู่นะครับตัวดาวโจนส์ก็บวก 0.4% นะ S&P 500 ก็บวก 0.12% NASDAQ ติดลบ 0.01 โอ้น่ารักมาก น้อยอ่ะ มันไม่ค่อยส่งผลต่อตลาดเท่าไหร่นะครับ นี่สิ หน้าตานี้ที่เห็นเนี่ย 100 เนี่ย ตัวนี้คือพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีครับ เขาเริ่มมีแรงขายพี่เห็นไหมนี่ก็ถูกขาย ก็พูดตามภาพที่เห็นนะ ถ้าขายแบบนี้ไม่ดี ดู indicator เลยครับ ปรับตัวลงมาจาก100นะ อย่างเงี้ย พันธบัตรถือเป็น safe haven ทองก็เป็นแบบเดียวกัน ถ้าพันธบัตรถูกขาย ก็อยู่ที่เงินจะไหลเข้าที่ไหนล่ะ ตลาดอะไรเท่านั้นเอง ก็ดูถัดๆไปดูนะ อย่างเงี้ยถือว่าส่งผลลบต่อทองนะครับ แต่ตอนนี้ทองยังไม่ลงนะก็บอกก่อนนะ ภาพนี้คือ Treasury Yield นะครับหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับเขามีการปรับตัวขึ้น ก็ไม่ตีเส้นอะไรใส่ให้เพราะอยากให้เห็นการขึ้นที่ เมื่อวานเห็นไหม 1.5 กว่า บวก แต่เนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นไม่ดีนะ แท่งเขียวขึ้นแท่งแดงด้วยแบบเนี้ย โอกาสที่เขาจะปรับตัวขึ้นต่อ ถ้าปรับตัวขึ้นต่อก็ส่งผลลบนะครับ indicator ลากจุดสูงสัมผัสกันเห็นไหม test ด้านล่างก็ลาก trend line จากด้านล่างสัมผัสกัน เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะ ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยดี แต่ว่ามีผลหรือไม่มีผลต้องดูหน้างานนะครับ ไม่ใช่ตัวแปรแค่นี้ แล้วจะบอกว่าทองจะขึ้นจะลงมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ภาพนี้จะเป็นในส่วนของ Dollar Index ตัวนี้จะมีผลต่อทองโดยตรงเช่นเดียวกัน จะเห็นว่า Dollar Index ก็ไม่ได้เคลื่อนที่ขยับมากนัก วัด 100 ขึ้นมา 0 test หล่นลงมาเนี่ยสัมผัส 100 นะครับ บริเวณแนวรับ 89.68 เด้งกลับ เด้งนี่คือไม่ดีกับทองนะ แต่ทองก็ยังขึ้นนะครับ แนวต้าน 88.6% ที่ 90.11 ก็ต้องดูว่าผ่านไหม ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้บนลบต่อทองทันที แล้วถ้าเกิดไม่ผ่านล่ะน้องก๊อฟ ถ้าเขาปรับตัวลงมาก็บวกทองครับ แต่ตอนนี้ indicator เนี่ยเขาปรับตัวขึ้น แต่เรียนก่อนนะครับพี่ ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะ ถ้าปรับตัวขึ้นเร็วเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย โอกาสที่ทิ้งลงมาเนี่ย แดงๆมีนะ ต้องดูตามหน้างาน โดยเฉพาะวันนี้วันศุกร์ด้วยอ๋อ ไม่ใช่แค่วันนี้ วันจันทร์เขาเรียกวันอะไรนะ Memorial Day ใช่ไหม ใช่ ตลาดสหรัฐหยุดนะครับ แสดงว่างั้นคืนนี้ผันผวนชัวร์ เพราะวันจันทร์มันจะนิ่ง ระวังนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของค่าเงินบาทบ้านเรานะครับ indicator ปรับตัวลง ไม่ตีเส้นอะไรให้ดูเพราะอยากให้เห็นเลย เนี่ยมีการตัดกันลงแบบนี้ โอกาสที่บาทแข็งค่าจะมีวัด 100 ข้างล่างเพราะอยากรู้ว่าจะลงมาได้เท่าไหร่ ขึ้นมา0ทิ้งลงมา ตอนนี้ค่าเงินบาท 31.27 อยู่แถวเนี้ยนานแล้วพี่ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงนะครับ ตอนนี้2โมงกว่าก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่าบาทแข็งค่า บาทแข็งค่าไม่ดีต่อราคาทองคำแท่งนะครับ ก็ต้องดูว่าในช่วงเย็นๆหรือหัวค่ำคืนนี้จะลงต่อไหม ถ้าไม่ลงต่อแล้วปรับตัวขึ้นก็จะถือว่าส่งผลบวก แต่ถ้ายังเคลื่อนที่อยู่ในช่องนี้ตีส่งผลลบต่อทองไว้ก่อนเลย ให้ความสำคัญกับแนวรับค่าเงินบาท 31.15 และ 31.02 ครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 31.35 ครับ ค่าเงินบาท แต่ปรับตัวลงยังไงระวังไว้หน่อยนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีต่อราคาทองคำแท่งนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับ เส้นสีม่วงเนี่ยก็ตีกึ่งกลางไว้ให้เลยเนี่ย ลากจากด้านบนสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเคยมาดูนะครับพี่ อันนี้เป็นวิธีง่ายสุดนี่คือเขาเรียกว่าเส้น trend line นะครับ ตีจากจุดสูงบริเวณ 30,500 กว่า ราคาทองคำแท่ง 965 นะครับ ลาก test จุดสูงถัดมาเห็นไหมครับ ลากมาฟึบ อ้าวเด้งเบรก ใช่ เห็นขึ้น มันขึ้นแบบเนี้ย แต่การขึ้นในชุดเนี้ยอธิบายแบบนี้ เวลาที่เขาผ่านอยู่ในช่องแบบนี้พี่รู้นะ ถ้าจะขึ้นได้เนี่ยมันจะมีแรงส่งพี่เห็นไหมแท่งยังยักษ์เลยเปี้ยงขึ้นไปแต่ก่อนขึ้นเนี่ยมันจะยึกยึกอยู่แบบเนี้ย นี่ก็เช่นกัน ผ่านไหม ในขณะที่ขึ้นมาถึงแถวเนี้ย indicator ก็สูงเห็นไหมครับเริ่มปรับตัวลงก็จริงนะแต่ลงได้หรือขึ้นมาต่อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีแรงซื้อ ให้แนวต้านไว้ก่อนแนวต้านแรกอยู่ที่ราคา965นะครับ 28,190 ครับแล้วก็ 28,500 นะครับโซนเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย 28,500 และ 28,740 ครับ ตรงนี้ครับ แนวรับ 27,940 ครับแถวนี้ครับเนี่ยที่ชนกันหลายๆครั้งเนี่ยที่ชนเนี่ย รับถัดมา 27,740 ครับแถวไส้เทียนนี้เลยครับ มีนัยยะหมดเลยครับ เนี่ยมีนัยยะหมดเลยครับ รับถัดไป 27,450 บริเวณฟิโบนัชชี 50% ฉะนั้นแสดงว่า ราคาทองยังคงเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้ นะครับค่อนข้างกว้างอยู่ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของ ร้านทองนะครับ 49 พี่ๆที่ลงทุนทองคำเป็นกิโลนะครับ แนวให้แนวต้านไว้ก่อน 29,204 บาทบริเวณแนวต้านตรงนี้ 61.8% นะครับต้านถัดไป 29,526 บาทแถวนี้ครับ 49 เนี่ยนี่คือต้านครับตรงนี้ และ 29,774 บาท นะครับ แถวนี้ครับบริเวณ Fibonacci 70.7% นะแถวนี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 28,945 บาท 28,738 บาทแนวรับแถวนี้ และแนวรับลึกๆเลยคือ 28,438 บาทบริเวณแนวรับ 50% ตรงนี้ครับ นี่คือทองคำแท่งครับ กลับมาดูในส่วนของ GO นะครับ GO จะเทรดในตลาด TFEX นะครับผมลาก100ข้างบน0ข้างล่างวิ่งขึ้นชนต้าน ต้านสำคัญอยู่ที่ Fibonacci 78.6% นะครับ เอาให้แนวต้านนี้ไว้ก่อนเนี่ยที่ชนเนี่ยเป็นปลายไส้เทียนเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเขามีชนใช่ไหม แล้วราคาตอนนี้อยู่ที่ 1,894 ด้วยความที่ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดแต่เดี๋ยวจะเปิดแล้วอีกแป๊บเดียวเพราะนี่มันบ่าย 2 โมงกว่านะครับ ก็ต้องดูว่าตลาดเปิดเนี่ยขึ้นต่อไหม นะครับ แนวต้านให้ไว้ 1,903 เหรียญครับ ตรงปลายไส้เทียนตรงนี้ ถ้าฝ่าได้ก็จะมีแนวต้านถัดไป 1,911 เหรียญและ 1,941 เหรียญเนี่ยตรงนี้โล่งเลยนะ ต้านถัดไปอยู่นี่ นะครับ แนวรับ 1,888 เหรียญที่ให้ตรงนี้ไว้นะครับแถวนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นตรงกับแนวรับระดับฟิโบนัชชี 70.7% แนวรับถัดไป 1,877 ตรงนี้ครับ โอ้แนวรับ 70.7 เนี่ย มันต้องเป็น 1,888 นะ 1,894 คือราคาตอนนี้ นี่เขียนผิดเนี่ย ชัดเลย นะครับ แนวรับถัดไปแข็งๆ 1,862 เหรียญนะครับ ตรงระดับฟิโบนัชชี 61.8 โอ้ฉะนั้น ราคานี้หลุดไม่ได้เลยนะ 1,862 เนี่ย หลุดก็กลับเทรน ข้างล่างเนี้ยก็ตั้งใจวงไว้พี่ๆดูว่าครั้งที่แล้วเนี่ยความสูงเนี่ยขึ้นมาระดับฟิโบนัชชี 38.2% พี่เห็นไหมเขาชนแถวนี้ แล้วพัก แต่ตอนนี้เขาเบรกเปี้ยงขึ้นไปด้านบน แต่ว่า indicator ยังคงอยู่แถวนี้อยู่ ฉะนั้นโอกาสเบรกหรือพักได้ทั้งสองอย่าง ไม่รู้ไง แต่จุดต่ำเนี่ยเขายกขึ้น โอกาสที่เขาขึ้นมันยังมีอยู่นะ บอกก่อน แต่ด้วยความที่ถ้าหากว่ามันจะน่ากลัวคือมันต้องขึ้นมาสูงระดับในกรอบเนี้ยเนี่ยผมตีไว้ให้พี่แล้ว เส้นบนคือ100ตรงนี้คือ90ถ้าฝ่าขึ้นมาบนนี้ได้ อยู่ที่เขาพักลงเมื่อไหร่ ถ้ามีกำไรก็เพ่นออกให้ไวแค่นั้น ในภาพถัดมาจะเป็น Gold Future Series M นะครับ หมดอายุสิ้นเดือนหน้านะมิถุนายนนะครับ 100 0 ลากขึ้น อยากรู้ไง100อยู่ข้างบน อยากรู้ว่าจะขึ้นมาได้เท่าไหร่ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 28,370 ระดับ Fibonacci 112.8% นะครับ แถวนี้ เนี่ย ชนถึงพักลงมาก็มันเป็นต้านสำคัญเนี่ย ตอนนี้เขาปิดตลาดอยู่ ราคาทรงตัวที่ 28,180 ครับ ก็ต้องดูว่าถ้าฝ่า 28,370 ได้แล้วน้องก๊อฟอ๋อนี่ข้างบน 127.2% นั่นคือ 28,860 ครับ บนนี้ แต่ถ้าตรงนี้ฝ่าไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าตรงนี้จะทิ้งเลยไม่ได้ ทิ้งได้ แต่ส่วนมากถ้าขึ้นพฤติกรรมแบบนี้ มักจะลากไป 127 ถึง 138.2% มากกว่า เท่านั้นเอง ให้ความสำคัญกับแนวรับ 28,140 ครับ เนี่ยชนหลายครั้ง 1 2 3 4 5 โอ้ 5 ครั้ง แนวรับตรงนี้ราคาถึงชอบมาพักๆแถวนี้ไงพี่ นั่นคือ 28,140 ใน Gold Future Series M ครับ แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับแข็งๆเลยนะ 27,940 ครับ แถวนี้เนี่ยชนนี่ก็เยอะเห็นไหมชนเยอะ แถมเป็นจุดสูงของเริ่มซีรีส์ด้วย ก่อนทิ้งเลยเนี่ย และแนวรับถัดไปนะครับ 27,710 บริเวณไส้เทียนตรงนี้ครับ แถวนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ indicator เนี่ยเริ่มปรับลง แต่ลงหรือไม่ลงก็ได้นะผมบอกก่อนนะพี่ คือเขาเริ่มตัดก็จริงนะ แต่ถ้ามีแรงซื้อบวกนี่ จากตัดลงนี่สะบัดขึ้นเลยนะครับคราวนี้มาดู Gold Spot นะครับ ชุดนี้100ข้างบนศูนย์ข้างล่าง เคลื่อนที่น้อยนี่มัน 1,890 ไง ก็วิ่งอยู่แถวนี้แหละ บวกลบก็2เหรียญ3เหรียญไม่เกินนี้ ถ้าหลุดจะมีแนวรับ 1,876 ครับ ตรงนี้ครับ 1,851 แถวปลายไส้ตรงนี้ครับ และ 1,817 เหรียญระดับฟิโบนัชชีตรงนี้ครับ แนวต้านระดับ 78.6% ที่ 1,898 ครับ ถ้าฝ่าได้ก็ 1,927 บนนี้ ผมว่าไม่น่าจะพักแถว 12 13 หรอก ถ้าจะผ่านก็น่าจะเบรกขึ้นไปเลย เหมือนเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเวลาเขาขึ้นนะเขาจะขึ้นเต็มช่องแบบนี้เลยเปี้ยงทีเดียวเอาถึงอ่ะคือทองมันโหดแบบเนี้ย 1,927 จะเป็นแนวต้านถัดไปใช่ไหมครับ และแนวต้านสูงๆเลยคือ 1,959 จบ indicator เริ่มปรับตัวลง แต่เรียนพี่ก่อนนะครับ ถ้ามีแรงซื้อเนี่ย เห็นลงๆเนี่ยจะเหมือนอย่างเงี้ยลงแล้วสะบัดขึ้น ลงเพื่อหาพื้นที่ขึ้น เพราะไม่งั้นมันไปไม่ได้ไง จบแล้วนะครับ มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีของพี่ๆทุกท่านคืนนี้ประกาศตัวเลขค่อนข้างเยอะ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ และโดยเฉพาะวันนี้วันศุกร์ถ้าเป็นไปได้อย่าห่อของข้าม วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเกิดมีข่าวอะไรขึ้นมาจะเป็นเรื่องนะครับ วันจันทร์ Memorial Day นะครับ ก็ไม่น่าจะหวือหวามากนัก แต่น่าจะหวือหวาคืนนี้นะครับ ขอให้โชคดีของพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับ